แห้งแล้ววะเนี่ยแต่ว่า แต่ว่าคือยังหกอึ้งตึงคือแต่บุ แต่ว่าห่างแห้งซ้ำนี่หรอว่า ว่ามันเขาสิมาลัก ลงหาปลาในหน้าข่อยซะบ่ ปลาเขาน้อยหลายหลายเด้ แห้งว่างเที่ยง แล้วก็ที่เหลือก็ ทั้งแล้ว สาเอาปั๊บปั๊บปั๊บรถแล้ว ถ้าเขาว่านซ้ำมันเตียน หนาปวดบ่หมองแกนี่ไหม แกนี่เขาบ่ค่อยเกิดไหม ถ้าฝนมาตกอีกสองมือก็จะเกิดดีอยู่ค่อยป่ะ โอเคโอเค มื้อนี้ จัดการในซ้ำนี้แล้ว เมื่อบ้านแล้วบัดนี้ถือเลขบ่ เรียกว่าพี่ไอ้ ซ้ำนี้ก็เนาะสิเมื่อบ้านแล้วบัดนี้ ต้น พะยุงข่อยกำลังงาม ปีที่สาม ฝั่งนี้ปีที่สอง สารีสารี ครับสวัสดีครับ